ไปดูเรื่องแปลกอีกที่หนึ่งที่จังหวัดตราดนะครับเราแอบได้ยินชาวบ้านที่นั่นเขาพูดมาว่าที่นั่นมีหินมหัศจรรย์
หือ
ที่สามารถขอโชคขอลาภได้ครับ เอานี่
เนี่ยเหรอคะก้อนนี้เหรอคะ
ก้อนนี้นี่แหละครับหินมหัศจรรย์ที่ชาวบ้านก็พูดถึง มันตั้งอยู่ที่วัดธรรมชาติล่างอำเภอคลองใหญ่อำเภอแหลมงอบจังหวัดตราดครับไม่ได้มีก้อนเดียวนะ
หา
มีหลายก้อนเลยล่ะ
เหรอ
ลักษณะของหินเป็นหินสีดำก้อนใหญ่แถมยังมีคนนำรูปปั้นมาวางเอาไว้พร้อมกับตั้งศาลอยู่ข้างหินสีดำก้อนใหญ่นี้ด้วยจากการสอบถามนายทองหล่อวรชัดประธานกลุ่ม
อภินิหาร
วิสาหกิจชุมชน
สามารถที่จะดลบันดาลอะไรต่ออะไรให้คนรับรู้
บ้านธรรมชาติล่าง และ หนึ่งในมัค คทายกหรือว่ามัคคนายก
นั้นน่าจะเป็นคน
มัค
ถ้าเรียกแบบนี้
ที่
คนายกค่ะ
ถึงจะเรียกให้ถูก
หนึ่งหรือที่สอง
ใช่
มัค
อะไรไม่ทราบนะเขาได้
แล้ว
คนายกของวัด
มีการ
เขาก็เล่าว่าอดีต เนี่ยนะฮะก้อนหินเหล่านี้อยู่ในวัดมานานหลายปีแล้วแล้วก็มีนักธุรกิจที่เคยนำหินเหล่านี้ไปนะฮะเพื่อนำไปตั้งเอาไว้ในพื้นที่ของตัวเองแต่ผู้ที่นำหินเหล่านี้ไปก็ต้องนำกลับมาคืนวัดทั้งหมดเลยโดยจากคำบอกเล่าของผู้ที่นำหินไปเขาเล่าว่าเห็นผู้ชายนุ่งผ้าขาวห่มขาวนั่งอยู่บนก้อนหินเหล่านี้ทุกคืนเท่านั้นไม่พอทำธุรกิจอะไรมันก็ติดขัดไปหมดทำอะไรไม่สำเร็จอีกด้วยปรากฏหลังจากนั้นนะฮะนักธุรกิจคนนั้นก็นำกองหินเหล่านี้มาคืนวัดหมดเลย
อือหือ
ชาวบ้านได้ยินเรื่องราวเขาก็มีความเชื่อว่าแบบนี้เป็นกองหินมหัศจรรย์แน่ๆเลยหรือไม่ก็มีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เกี่ยวกับหินเหล่าบรรดาหินกองนี้ เอาละชาวบ้านก็เลยมากราบไหว้ขอโชคขอลาภกันปรากฏว่าได้โชคดังหวังดังใจจนต้องนำศาลมาตั้งเพื่อเป็นการประดิษฐานเอาไว้ณบริเวณกองหินแห่งนี้แล้วทุกๆวันแห่งการเสี่ยงโชคอะชาวบ้านเขาจะมากราบไหว้ขอโชคขอลาภกันเต็มไปหมดเลยล่ะครับ
โอ้ดูสิมีพระพุทธรูปเต็มไปหมดเลย
จริง นี่เห็นไหมเห็นไหม
โอ้ย
ลองส่องดูแล้วก็ยกมือกราบไหว้ขอพรเพื่อจะได้เดี๋ยวคุณหมัวมองอะไรเนี่ยน้องใบตอง
<chuckles>
ก็คุณบอกมองมองส่องส่องดิฉันพยายามมองพยายามส่อง
เออเจอไหม
ยังไงอ่ะ
เฮ้ยไปกราบไหว้ขอพรไว้ก่อน
อ๋อเหรอ
แต่ไม่ต้องไปส่องไม่ต้องไปถูอะไรหินเพราะตรงนั้นเขา
เหรอ อ้อ
เออ
อนุรักษ์ให้เป็นพื้นที่ธรรมชาติ
ไม่ต้องเอาแป้งไปนะ
ไม่ต้อง
ดูอย่างเดียวก็พอนะคะแต่
ใช่